เริ่มเลยลิซ่าโชว์กินอาหารไทยล่าสุดเมนูยอดฮิตของหวานแฟนๆเตรียมตัวหรือยัง สวัสดีทุกคนนะคะล่าสุดสมาชิก BLACKPINK ค่ะได้มีการเปิดฉากทัวร์รอบโลกนะคะบอนพิงเปิดฉากการแสดงแรกที่กรุงโซลต่อมาแสดงที่ดัลลัสแสดงที่ฮูสตันแสดงที่แอสมินตันค่ะแล้วก็จะทัวร์รอบอเมริกาเหนือค่ะจะแสดงสิบรายการในเจ็ดเมืองที่แตกต่างกันสดๆร้อนๆเลยนะคะหลังจากที่น้องลิซ่ามาอัพรูปภาพลงรัวๆค่ะบน Instagram ส่วนตัวน้องก็มาแนะนำเมนูอาหารบน ไอ จี Story ค่ะอาหารเช้าอาหารเที่ยงเย็นนะคะกินตามน้องลิซ่ากันได้เลยในวันนี้นะคะเก้าพฤศจิกายนเวลาไทยค่ะน้องมาอัพ ไอ จี Story กับเมนูนี้นะคะแฟนๆชาวไทยรู้จักและคุ้นเคยกันดีค่ะกับลูกชิ้นนะคะโชว์ความเป็นไทยอย่างเต็มที่ด้วยความที่น้องอาจจะอยากกินอาหารไทยนะคะคิดถึงอาหารไทยถ่ายรูปลงสตอรี่อวดแฟนๆซะเลยค่ะในรูปนะคะก็จะมีเมนูอาหารที่เป็นลูกชิ้นค่ะก็จะมีหมูยอทอดที่เป็นสามเหลี่ยมค่ะใส่ไม้ตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะที่เป็นวงกลมตามด้วยน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะมีพริกแห้งโรยหน้าแล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะคะมีแตงกวามีกะหล่ำแล้วก็มีใบผักชีค่ะใส่ถาดสีแดงแบบนี้เลยค่ะที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีโชว์ความเป็นไทยบ้านเรานะคะถาดสังกะสีลายดอกไม้สีแดงแบบนี้เลยค่ะน้องลิซ่าก็มาปิดท้ายด้วยเมนูของหวานยอดฮิตนะคะคนไทยเราก็คุ้นเคยด้วยเช่นกันกับขนมถ้วยค่ะใบเตยราดน้ำกะทิข้างๆกันนะคะก็จะเป็นน้ำชาไทยค่ะเพราะมีสีส้มๆเหมือนชาไทยข้างๆขนมถ้วยนะคะก็จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ลาวาค่ะก็ลิซ่ามาอัพเมนูอาหารของข้าวของหวานแบบนี้นะคะแฟนๆต่างก็บอกว่าเริ่มเลยค่ะก็คือเตรียมขายดีเตรียมกินเมนูนี้ตามน้องลิซ่าได้เลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ